สวัสดีครับหลังจากที่ผมได้ทำการติดตั้งลูกล้อ support โครงบานประตูด้านหน้าทางเข้าร้านกาแฟของผมทั้งสองฝั่งแล้วนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาเริ่มในขั้นตอนของการนำแผ่นสมาร์ทบอร์ดเก่ามาทำการยิงปิดบริเวณด้านหน้าของบานประตูแต่ละบานนะครับ เนื่องจากว่าตรงโครงบานประตูที่ผมมีการเชื่อมไปมันมีขนาดช่องว่างที่กว้างอยู่นิดนึงครับผมเลยคิดว่าผมจะนำแผ่นสมาร์ทบอร์ดเก่าที่ผมเหลืออยู่เนี่ยมันมาการยิงแปะเพื่อที่จะลดช่องว่างตรงจุดนี้ลงไปนะนะและนี่ก็จะเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดเก่าที่ผมเหลือจากการใช้งานนะครับก็จะนำไปทำการยิงปิดโครงประตูในครั้งนี้ ก็จะใช้สว่านไฟฟ้าแล้วก็สกรูสำหรับยิงแผ่นสมาร์ทบอร์ดในการที่จะไปยิงปิดนะขั้นตอนการทำก็ทำได้ง่ายครับก็นำแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาทำการทาบกับตัวโครงบานประตูแล้วก็ใช้สกรูยิงยึดติดลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ทำการติดแผ่นสมาร์ทบอร์ดกับโครงบานประตูฝั่งด้านซ้ายเสร็จแล้วแล้วครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ฝั่งด้านขวาครับสำหรับประตูฝั่งด้านขวาก็ทำการติดแผ่นสมาร์ทบอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับรูเจาะที่เป็นโพรงแบบนี้ผมก็นำซิลิโคนของ Red Fox มาทำการอุดเพื่อความสวยงามลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับโปรเจกต์การทำประตูด้านหน้าทางเข้าร้านกาแฟของผม ซึ่งถ้ามองจากด้านในก็จะเห็นเป็นทรงลักษณะแบบนี้นะและถ้ามองจากด้านหน้าก็จะเป็นทรงลักษณะแบบนี้นะครับก็นี่ก็จะเป็นสภาพหลังจากที่มีการเปิดประตูนะครับก็จะเป็นลักษณะของการเลื่อนพับเก็บบานประตูลักษณะแบบนี้นะครับทำไปทำมาก็ปรากฏว่ามันเกินงบไปอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ของผมที่สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองนะครับก็ฝากเพื่อนลองนำไปเป็นไอเดียในการทำดูนะครับ